ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราที่เรียกว่าปลอยเปตแตกเป็นที่เรียบร้อยครับ F16 ของเราเนี่ยถล่มบ้านฮุนเซนพังพินาศหลังจากตรวจพบตั้งเป็นสูนย์บัชาการทหารครับและก็มีท่าทีที่จะคุกคามไทยเราเสริมอาวุธหนักหลายตัวหลายอย่างแต่ว่าพลิกเกมเกมพลิกครับนานาชาตินั้นยกไทยคือฮีโร่แห่งการปราบสแกมเมอร์ปราบคาสิโนโดยแท้จริง งานนี้ฮุนเซนเละเป็นจุยครับไม่ว่าจะในทางการอาหารหรือว่าทางวิทยุโลกไทยเรากินขาดยับเยินซึ่งก็ยังมีเรื่องรอับเดตเกี่ยวกับเนิน3 5 0ด้วยครับที่ตอนนี้พบร่างวีลวบุรุษไทยเราแล้ว1ร่างกับสถานการณ์เนิน3า0ย์ประสาทต,ตาควายโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับเรียกว่าเป็นข่าวโดนที่สุดเลยนะปอยเปตโดนแล้วครับหลังจากที่เราเนี่ยมีการตรวจพบเป็นฐานประชาการของข,องขมิ ก็เลยส่งผลให้กรทัพประกาศครับไม่รีรอจัดหนักจัดเต็มพร้อมไข่สองลูกครับทิ้งบอมบริเวณฐานประชาการขมิที่อยู่ตรงปอยเปตซึ่งเป็นถนนหมายเลข58ใกล้ตลาดกลางตัวเมืองปอยเปตเลยนะครับจังหวัดบันทายมีชยัย โดยแหล่งข่าวในพื้นที่ของกัมินก็มีการระบุว่าแรงระเบิดนั้นเนี่ยเกิดขึ้นไม่ไกลจากเขตเมืองปอยเปตใกล้กับอาคารและก็สิ่งปลูกสร้างหลายแห่งครับก็ระบุออกมานะว่าเป็นเครื่องบินรบเอสของไทยเราที่มีการโจมตีทางอากาศในพื้นที่จุดนั้นแล้วเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้นหลังจากกองทัพไทยเราครับสามารถตรวจจับกัมพูชาเนี่ยซ่องสมอาวุธและก็กำลังในพื้นที่ดังกล่าวซึ่งก็คาดว่าอาจจะเตรียมรุกรานประเทศไทยแล้วอาคารดังกล่าวครับก็เป็นอาคารที่เชื่อมโยงกับสแกมเมอร์รวมถึงคล ซึ่งไปถามปฏิบัติการเนี่ยเขต5ของขมรน,นะครับในพื้นที่ใกล้กับเมืองปอยเปตต้องแบบนี้ครับพอเห็นพิกัดพอเห็นจุดตรวจสอบพบแล้ว100%ก็จัดการทันทีไม่ปล่อยให้ขมรนั้นมีการต่อต้านไทยเราอย่างหนักนะครับถ้าเกิดว่าปล่อยไปเนี่ยขรอาจะมีการกระจายอาวุธส่งต่อไปอยังพื้นที่แนวหน้าก็ได้แล้วบวกกับทั่วโลกเนี่ยเห็นดีเห็นงามด้วยนะครับเพราะว่ากองทัพไทยเราเปิดหน้าแรกเลยรายงานอัปเดตออกมาครับมีการถล่มยับ6ฐานสแกมเมอร์ของขมร และก็เด็ดหัวคาสิโนโบัญชีดําสหรัฐอเมริกาโดยที่มีนานาชาติครับแอบสะใจหนุนหลังอยู่ไกลๆซึ่งถึงแม้ว่าบางประเทศเนี่ยจะมีแอคชั่นเรียกร้องให้ไทยเราหยุดยิงครับแต่ก็ไม่ได้มีมาตรการกดดันอย่างเป็นรูป,ปธรรมเลยนะเพราะรู้ดีว่าไทยเรากําลังทําหน้าที่ ไม่ใช่เพียงแก้การขยายสงครามนะครับแต่กําลังเป็นตัวแทนชาวโลกล้างบางมาเฟียปกป้องชาวโลกกันเลยทีเดียวกับเครือข่ายสแกมเมอร์ซึ่งคอาเมนก็ชอบใช้ฐานคาสิโนโครับเป็นฐานปฏิบัติการโดยเฉพาะรายงานล่าสุดนะครับที่ไทยเราจัดประชุมต่อต้านอาชญากรรมสแกมเมอร์นะครับโดยมีประเทศเข้าร่วมเนี่ย58ประเทศ เราจัดร่วมกับ UN เครับเพื่อต่อต้านการหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตโดยที่มี58ประเทศเข้าร่วมและก็จำนวนผู้คนเนี่ย338คนโดยทั้งหมดเนี่ยก็มาจากสาภาพยุโรปครับ5องค์การระหว่างประเทศภาคประชาสังคมและก็ภาควิชาการขณะที่กัมพูชาเนี่ยไม่ได้มีการส่งตัวแทนเข้าร่วมประชมุมและนอกจากนี้ก็ยังมีผู้แทนระดับรัฐมนตรีเข้าร่วมถึง7ประเทศเลยนะครับประกอบด้วยราวดาไทยเมียนมาอินโดเวียดนามอินเดีย และก็จีนอย่างที่บอกครับไร้เงาขมิไม่มีการมาร่วมประชุมแต่อย่างใดแล้วเลขาธิการสหรประชาชาติเนี่ยถึงกับส่งวิดีโอมาร่วมเปิดประชุมเลยบอกว่าก็หวังให้เกิดความร่วมมือในการต่อต้านอาชญากรรมก,กรมเมอร์ทางออนไลน์ที่สร้างความเสียหายมากกว่า1.4ล้านล้านบาทต่อปี ซึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยของไทยเราครับก็บอกว่าเสียดายที่กัมพูชาไม่ได้มีการมาเข้าร่วมประชุมในรอบนี้อันนี้แหละครับมันเป็นสิ่งที่ชัดเจนมากนะกับการที่เราสามารถพลิกเกมได้จากที่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมองว่าเฮ้ยประเทศไทยใหญ่กว่า,ขาเขมรแล้วไปถล่มแบบนี้ได้ยังไงเพราะขาเขมรเนี่ยเล่นบทดเหยื่อแต่สุดท้ายแล้วครับเราพลิกเกมทําลายฐานสแกมเมอร์มากกว่าซึ่งก่อนหน้าน,นี้เนี่ยก็เดือดกันแต่เช้านะครับเอสยูอของไทยเราก็ขึ้นไปที่บึงตากวน แล้วก็ถล่มแบบพังยับเลยซึ่งก็เป็นฐานทาหารของขมรที่มีการซ่องสมอาวุธและก็การเติมกําลังในพื้นที่ตรงข้ามกับอําเภอตาบยาจังหวัดสราแก้วก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักจริงๆแล้วหลังจากนี้นะครับผมเชื่อว่าการที่เราจะถล่มขมรมันก็ เป็นเรื่องของความชอบทำได้อีกแหละนะครับเพราะว่าเราเนี่ยต้องตีตาไปชัดเจนว่าเราไม่ได้กําลังสู้กับกัมบูชานะไทยกําลังสู้รบกับเครือข่ายมาเฟียร,ระดับโลกที่ใช้กัมพูชาเนี่ยเป็นฐานปฏิบัติการและก็ปกป้องฮุนเซนเพราะฮุนเซนเนี่ยก็มีผลประโยชน์กับแกมเมอร์ซึ่งเราก็ต้องออกไปแบบนี้กับนานาชาติเหมือนกันนะครับโดยเชื่อว่าหลายๆประเทศเนี่ยเห็นดีเห็นงามด้วยอย่างแน่นอนบวกกับล่าสุดครับหลิวจงอี้ ตัวแทนของรัฐบ,บาลจีนครับออกมาซัดก,กัมบูชาอีกแล้วเหมือนกันว่ารัฐบ,บาลของฮุนเซนนั้นเนี่ยมีการเชื่อมโยงมีผลประโยชน์ร่วมกับขบวนการสแกมเมอร์ในหลายมิติโอ้โหจุดนี้แหละครับจุดตายของฮุนเซนโดยแท้จริงฮุนเซนเนี่ยอตส่าหจับคนไทยเราเป็นตัวประกันประมาณ800 0คนนะครับในบดรีปอยเปตน,นะแต่ว่าไทยเราก็มีหน่วยข่าวครองนะครับตรงไหนมีฐานทหารตรงไหนส่องสมกำลังเราก็จัดหนักจัดเต็มกันเลยทันที นี่ก็เป็นการรับเดตสานการณล่าสุดตามแนวชายแดนของกองทัพภาคที่1นะครับเล่นแกมเมอร์อย่างเดียวเลยตอนนี้เล่นฐานคาสิโนอย่างเดียวสุดจริงๆจัดหนักจัดเต็มครับเอาเรามาตามต่อกับอีกพื้นที่หนึ่งครับเป็นพื้นที่ของกองทัพที่สองกันบ้างที่มีรายงานอัปเดตมาล่าสุดนะครับก็กลายเป็นว่าตอนนี้ในส่วนของกองทัพภาคที่2ครับยังรบดุเดือดและหนักหน่วงที่สุดเนี่ยประมาณ2พื้นที่นะครับเป็นบริเวณภาษาตาควายเนินสามาสูและก็ภูมะเขือ ส่วนพื้นที่ของกองรับพาคที่1ครับก็มีทั้งบ้านครองแผงบ้านหนองจานที่ยังดุเดือดอยู่แล้วก็ยังมีหนองยากแก้วที่ยังเป็นโซนสีแดงจากที่สีเขียวกลับมาเป็นโซนสีแดงแล้วกับหนองยากแก้วก็เรียกว่ารบมาถึงวันที่11แล้วนะครับยังเดือดชิงพื้นที่สําคัญ ก็มีการตีเชิงรุกและก็ต้านเชิงรับอยู่ซึ่งข้อมูลนี้ครับออกมาจากโฆษกกกรัพบกเองได้มีการกล่าวว่าภาพรวมยังคงมีการโจมตีจากฝ่ายกัมพูชาในทุกพื้นที่มีหนักมีเบาปะพนกันไปครับแต่ว่าฝ่ายไทยเราเนี่ยสามารถควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้หลายจุดและก็สนาปนาวความมั่นคงเพื่อป้องกันการตีโต้จากฝ่ายกัมพูชาแล้วหนึ่งในจุดที่ขเขมรมีความพยายามที่จะตีขึ้นมานะครับในจังหวัดอุบลราชธานีนั้นก็มีช่องอันมา้าซำมแตสุรินก็มีช่องจอมช่องเปลช่องระยี ปรสาสาทคณาเรียกว่าจุดเหล่านี้ครับยังมีความพยายามโจมตีเข้ามาของฝ่ายกัมพูชาเพื่อที่จะช่วงชิงพื้นที่แต่ว่าจุดนี้ฝ่ายเราเนี่ยยังมีความได้เปรียบอยู่ส่วนพื้นที่ที่มีการสู้รบกันอย่างหนักหน่วงเลยครับก็มีปราสาทต,ตาควาย อำเภอบุนโนรักจังหวัดสุรินทร์ที่มียุทธภูมิสําคัญก็คือเนิน350ครับซึ่งปัจจุบันนั้นมีทหารไทยเราพลีชีพไปหลายนายและก็มี2นายครับที่ยังไม่สามารถนําร่างออกมาได้แล้วสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้นะครับยังอยู่ในความพยายามและฝ่ายกัมพูชาเนี่ยยังคงรุกคืบโจมตีไทยเราอย่างหนัก ในส่วนของปราสาทต,ตาควาเองและในส่วนของกองทัพภาคที่1น,นั้นครับกองกําลังบูรพาของไทยเราเนี่ยก็ยังประทัดเดือดกับเขมรอยู่3จุดนะครับมีบ้านคลองแผงบ้านหนองยากแก้วบ้านหนองจานซึ่งสถานการณ์โดยรวมทั้งไทยและก็เขมรครับพยายามควบคุมพื้นที่แต่ว่าด้วยสภาพพื้นที่ราบและก็มีชุมชนนั้นเนี่ยการใช้กําลังในจุดนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ,ระดมยิงด้วยอาว,วุธวิถีโค้งและก็ปืนใหญ่และจะรวดเข้าหากันเพื่อที่จะช่วงจริงพื้นที่ตอนนี้เนี่ยบ้านหนองยากแก้วครับ เป็นโซนสีแดงแล้วนะครับเพราะว่ามีการสู้รบกันอย่างหนักบวกกับขมรนก็น่าจะดิงระดมมาแบบไม่สวดโลกด้วยท,ทําให้เราเนี่ยก็น่าจะถอนตัวออกมาอีกหนึ่งแนวต้านเพราะเมื่อวานนี้ยังเป็นสีเขียวอยู่เลยครับวันนี้หนองยาแก้วกลายเป็นสีแดงแล้วทําให้3จุดสําคัญครับในประเทีของกราัพื้นที่หนึ่งเนี่ยที่เรายังต้อง ยึดคืนออกมาจากขมรแต่ว่าสิ่งที่พบแบบจังๆเลยก็คือมีการใช้ตรวจอีมยี่สครับยิงใส่พื้นที่เกษตรและพื้นที่พลเรือนของไทยเราหลายร้อยลูกนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและเราเองก็จะตอบโต้อย่างแน่นอนเพราะถือว่าเป็นพื้นที่หนึ่งของเรากําลังช่วงชิง อันนี้ก็เป็นการรายงานอัปเดตออกมาจากโฆษกกองระบกบอกว่าเราจะต้องตอบโต้อย่างแน่นอนครับและก็มีการตอบโต้ไปกับคาสิโนโปลอยเปตซึ่งก็ยังมีหลายตัวหลายจุดนะครับสถานการณ์เนี่ยยังมีความหนักเบาสลับกันไปมาแต่ถ้าเกิดเป็นบื้นที่ช่วงจริงเนี่ยจะหนักหน่วงเหมือนเดิมเลย ฝ่ายไทยก็ต้องยับยั้งการโจมตีของฝ่ายกัมพูชาให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะไม่ให้รุกคืบเข้ามายึดแผ่นดินในของเราควบคู่กับการตีขเขมรเ,เนี่ยลงไปเนินด้านล่างด้วยซึ่งเราก็ได้ทำลายอาวุธยิงสนับสนุนไปหลายจุดหลายที่ตั้ง้านทาหารเลยนะครับที่เพ่งเล็งเป้ามายังฝั่งไทยเราภาพรวมเลยก็คือจากการรบมาทั้งหมด11วันนะครับฐานในของเราเนี่ยมีสละชีพเป็นวีรบุรุษเสียชีวิตไปแล้วจากกำปรั้นะ21นายและอัปเดตออกมาล่าสุดแบบด่วนๆครับบริเวณเนินสามาสูนั้น พบหนึ่งในร่างของวีรบุรุษฐาไในเราที่พลีชีพเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่ายังนําออกมาไม่ได้เพราะเราก็กังวลว่าอาจจะเป็นกลลวงของกเ,เมนที่จะซุ่มโจมตีถ้าเกิดเราเข้าไปเอาร่างของวีรบุรุษไทยเรานในตรงนั้นใจแป้วเหมือนกันนะครับที่เรายังนําร่างออกมาไม่ได้แต่ก็ขอส่งกําลังใจให้กับพี่น้องตานแนวหน้าทุกนายด้วยเพราะ ท่านทั้งสองนั้นคือวีรบุรุษของไทยเราครับอย่าปล่อยให้ขมนย่ำยีโดยเด็ดขาดผมเชื่อว่าตอนนี้เรากําลังพยายามอย่างหนักอยู่ก็ต้องรอติดตามผลงานปฏิบัติงานกันเดี๋ยวเรามาตามต่อกันอีกเรื่องหนึ่งครับเกี่ยวกับอาวุธเด็ดอาวุธชนิดใหม่ของขมนที่เรายึดได้กับช่องอันมาทั้งเนิน500แลวก็เนิน6ก7็ 7, โดยเฉพาะอาวุธนำวิถีต่อสู้รถถัง GAM 102ครับซึ่งอาวุธชนิดนี้เนี่ยออกแบบมาเพื่อใช้ในการต่อสู้ยานเกราะ หรือว่ารถถังในระยะใกล้ถึงปานกลางซึ่งเป็นอาวุธระดับยุทธวิธีครับแต่ไม่ได้เป็นอาวุธนำวิถีนะและก็ไม่ได้ใช้เป็นอาวุธระยะไกลโดยทางกองทัพเนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าอาวุธนำวิถีชนิดนี้นะครับเป็นรถการผลิตเดิมซึ่งเป็นรุ่นที่มีการใช้งานยาวนานมากกว่า10ปีโดยไม่มีการส่งมอบให้กับฝ่ายกัมพูชาเลยครับซึ่งเราเนี่ย ได้รับการยืนยันจากทางการจีนเป็นที่เรียบร้อยว่า GEM 102นั้นไม่ได้ส่งมอบจากจีนให้กัมพูชาแต่เขมรมันเอามาได้ยังไงแล้วที่บอกว่าผลิตมา10ปีทําไมมันถึงใหม่แบบกิกเลยนะครับกับอาวุธชนิดนี้เอา้ากลายเป็นว่าโยนกันไปโยนกันมาซะแล้วนะครับสรุปแล้วเนี่ย ขมรได้มาอย่างไงได้มาจากมาเลเซียหรือเปล่าเพราะว่ามีข่าวลือกันมาอยู่นะครับว่ามาเลเซียเป็นคนให้กัมพูชาก็ยังต้องหาบทสรุปเกี่ยวกับเรื่องนี้ตกลงขมรเอาอาวุธมาจากไหนที่แน่ๆเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าจากชาติมาหาอำนาจอย่างแน่นอนโดยสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเหมือนจะมีความตึงเครียดกันอยู่บ้างนะครับกับผู้เรียนสหภ,ภาพยุโรปครับมีการเสนอจัดหาภาพดาวเทียมครับช่วยตรวจสอบการหยุดยิงระหว่างไทยกับกัมพูชาและก็ย้ำว่าความขัดแย้งเนี่ยต้องไม่เลวร้ายลงไปกว่านี้อีก อันนี้เป็นตัวแทนสาภาพยุโรปนะครับมีการเสนอจัดหาภาพดาวเทียม การที่เราประทะก,กับเขมเมในะรอบนี้เนี่ยมันน่าจะเข้าตาเวทีโลกแล้วนะครับโดยเฉพาะการทําลายสแกมเมอร์เนี่ยมันทําให้สองสาวันที่ผ่านมาครับทั่วโลกเริ่มมาสนใจกับการประทะของไทยเรามากขึ้นต่างประเทศปรบมือให้เลยโดยเฉพาะเกาหลีใต้เนี่ยปรบมือกันแบบขยิบตาก็เดี๋ยวรอติดตามกันหลังจากนี้นะครับว่าถาล่มปอยเบไปแล้วเนี่ยฮุนเซนจะมีการยอมหรือเปล่าเพราะว่าเป็นฐานที่มั่นเป็นแหล่งเงินทุนของฮุนเซนเลยก็ต้องรออัปเดตกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบกันอัเดต เรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวเด็ดในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ประชาชนทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ตามแนวชายแดนณปัจจุบันว่าล่าสุดนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับทีมงานขอเชิญแผนที่เลยครับในภาพรวม นะครับก็ยังคงมีการโจมตีเข้ามาจากทางกัมพูชาในพื้นที่ทุกพื้นที่นะครับหนักเบาต่างกันนะครับแต่ยังมีการโจมตีเข้ามานะครับในภาพแผนที่บริเวณที่เป็นจุดนะครับสีเขียวคือบริเวณที่เราได้ควบคุมไว้แล้วและกำลังที่จะพยายามสถาปนาความมั่นคงในพื้นที่เพื่อป้องกันการตีโต้ตอบจากฝ่ายกัมพูชานะครับ ถ้าไล่มาจากทางจังหวัดอุบลราชธานีก็จะมีบริเวณช่องอานม้านะครับที่เป็นจุดเขียวแล้วนะครับพื้นที่ซัมเตในจังหวัดสุรินทร์ก็จะมีบริเวณช่องจอมช่องเปลยช่องระยีนะครับไล่มานะครับบริเวณปราสาทคนานะครับทั้งหมดนี่คือพื้นที่ที่เราควบคุมได้แล้วแต่คําว่าพื้นที่ที่ควบคุมได้แล้วนั้นไม่ได้แปลว่าสถานการณ์ตรงจุดนั้นจะสงบนะครับยังคงมีความพยายามโจมตีเข้ามาเพื่อที่จะช่วงชิงพื้นที่คืน แต่ปัจจุบันยังถือว่าในบริเวณดังกล่าวเรายังได้เปรียบอยู่ครับในส่วนของพื้นที่กองทัพที่สองที่ปัจจุบันเนี่ยยังมีการรบอย่างหนักหน่วงนะครับตามที่ทุกท่านได้ทราบก็คือบริเวณปราสาทต,ตาควายซึ่งจะมียุทธภูมิสําคัญก็คือเนิน350นะครับเรียกว่าปัจจุบันมีทหารที่พลีชีพตรงนั้นเนี่ยจำนวนมากนะครับแล้วก็ที่ได้รับทราบข่าวก็คือสอนายที่ ยังไม่สามารถที่จะนำร่างออกมาได้นะครับปัจจุบันก็เจ้าหน้าที่ยังอยู่ในความพยายามนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยการลุกคืบบริเวณดังกล่าวนั้นถูกระดมโจมตีจากฝ่ายกัมพูชายอย่างหนักนะครับก็ยังอยู่ในความพยายามอย่างหนักหน่วงของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นะครับมาดูในส่วนของพื้นที่ในส่วนของกองทัพภาคที่1กองกํลาลังบูรพากันบ้างนะครับจุดหลักที่เราพยายามที่จะผลักดันการลุกล้ำอธิปไตยของฝ่ายกัมพูชาก็มี3จุดนะครับ ได้แก่บ้านคลอมแผงนะครับบ้านหนองยาแก้วแล้วก็บ้านหนองจานนะครับทั้ง3จุดสถานการณ์ก็คือทั้งไทยและกรัรมพูชาพยายามที่จะควบคุมพื้นที่นะครับแต่ด้วยสภาพตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ราบแล้วก็มีชุมชนอยู่ตรงบริเวณแนวเขียดแดนนะครับการใช้กำลังณจุดนั้นเรียกว่า